เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเอง Ratcha วันนี้อยู่กับเกม Genshin Impact แล้ววันนี้เราก็มาเปิดกาชากันช่องว่างกันอีกแล้ว ก็ ตัวที่ผมอยากได้ก็นี่แหละ yelan คือเซียวผมมี ซี หนึ่ง แล้วก็เลยจะมาเปิด yelan เอาล่ะ สูตรอะไรดี มีสูตรไหม ผมเคยเห็นในเน็ตอ่ะเขาใช้ไรเดนนะ แล้วก็แบบ อย่างเงี้ย แล้วก็ พุ่งลงไป ตามด้วยกาชาแบบรวดเร็ว ผมเคยเห็นอยู่อ่ะ ผมว่ามันไม่ใช่ว่ะ อือหือ โอ้โห โนเอล โนเอลผมจะ ซี หก แล้วเนี่ย ไปไปไปข้ามแบบขยะ โอ้ โอ้ กาชา นี่สินะกาชากันช่องว่าง เอาล่ะ มีมุกอะไรไหม ไม่มีอ่ะ สาม สอง หนึ่ง ออกมา จงออกมา เออ นี่แหละ แค่สองโรก็พอแล้ว เกม เกมมันก็ง่ายอย่างเงี้ยนะ ถ้าผมโชคดีพอผมจะได้ไหมเนี่ย โอ้โห แลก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 อะไรได้แลกก่อน นี่ นี่ ออกมาเลย ธนู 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 ดวงคนเรามัน มันก็อย่างเงี้ยนะ เออ แย่ละ โอ้ย หัวโขก และในที่สุด ผมก็ได้เจี้ยเลยนะ ไม่ใช่บาบาร่าดิ ไอ้บาบาร่าสีเท่าไหร่แล้วเนี่ย นี่ สีสี่ โนเอลก็ โอ้ สี่หกพอดีเป๊ะ ตัวสุดท้ายก็ แย่อยู่นะแย่ นี่ เยี่ยลิน ผมไม่ได้ทำ artifact เลยนะ ก็ สำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละ เปิดกาชาสั้นๆ ส่วนเป็นกาชากันช่องว่าง สำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ บาย